สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์วรวีอรมัยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราอยู่บริเวณหน้าศาลฎีกา ศาลฎีกานั้นถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางการเมืองที่สำคัญของสถาบันที่เรียกว่าสถาบันตุลาการนั่นเอง วันนี้นักเรียนพร้อมเรียนรู้เกี่ยวกับสถาบันตุลาการหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สำหรับในส่วนแรกนะครับ เราจะมาพูดถึงนิยามความหมายของสถาบันตุลาการ สถาบันตุลาการคืออะไร สถาบันตุลาการคือองค์กรทางการเมืองซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจตุลาการในการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม เพื่อปกป้องการละเมิดกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้น ตลอดจนตัดสินข้อพิพาทและความขัดแย้งระหว่างองค์กรทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับหลักกฎหมาย ณ ปัจจุบันระบบศาลทั่วโลกสามารถจำแนกออกได้เป็น 2 ประเภท ประเภทแรกนะครับ เราเรียกว่าระบบศาลเดี่ยว ระบบแบบนี้จะมีเพียงศาลยุติธรรมอย่างเดียวที่มีอำนาจในการวินิจฉัยข้อกฎหมาย มักพบมากในประเทศที่ใช้ระบบกฎหมายแบบจารีตประเพณีอย่างประเทศออสเตรเลีย ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประเทศอังกฤษนั่นเอง อีกระบบหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าระบบศาลคู่ ระบบแบบนี้จะมีศาลยุติธรรมที่ทำหน้าที่ในการวินิจฉัยข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีแพ่งหรืออาญา และจะมีศาลพิเศษอื่นๆที่มีหน้าที่ในการวินิจฉัยคดีเฉพาะ มักพบมากในประเทศที่ใช้ระบบประมวลกฎหมายอย่างประเทศไทยหรือว่าประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ต่อมานะครับ เราจะมากล่าวถึงโครงสร้างของระบบศาลไทย เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าระบบศาลของประเทศไทยนั้นเป็นระบบศาลคู่ เพราะประกอบไปด้วยศาลยุติธรรมและศาลพิเศษอื่นๆ อย่างศาลปกครอง ศาลทหาร หรือศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลที่กล่าวมานั้นล้วนมีขอบเขตการวินิจฉัยข้อกฎหมายตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนั่นเอง สำหรับในรายละเอียดนะครับ ศาลยุติธรรมมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพิจารณาพิพากษาคดีความทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่ง คดีอาญา หรือแม้แต่คดีที่ไม่อยู่ในอำนาจพิจารณาของศาลอื่นๆ โดยศาลยุติธรรมนั้นมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น ประกอบไปด้วย ศาลชั้นต้น ศาลชั้นอุทธรณ์ และศาลฎีกา สำหรับในส่วนของศาลปกครอง เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีความด้านกฎหมายปกครอง ซึ่งอาจเป็นข้อพิพาทระหว่างพลเมืองกับหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานของรัฐกับหน่วยงานของรัฐด้วยกันเอง แต่ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจว่าส่วนราชการจะปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามหลักกฎหมาย โดยศาลปกครองนั้นมีเพียง 2 ชั้น คือศาลชั้นต้น และศาลชั้นสูงสุดเท่านั้น สำหรับในส่วนของศาลทหารนั้นนะครับ จะเป็นองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาลงโทษผู้กระทำผิดอาญา ซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจของศาลทหารเท่านั้น อาทิเช่น นายทหารชั้นสัญญาบัตร นายทหารชั้นประทวน ทหารกองประจำการ ทหารกองเกิน เป็นต้น โดยในสภาวะปกตินะครับ ศาลทหารจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น ประกอบไปด้วย ศาลทหารชั้นต้น ศาลทหารกลาง และศาลทหารสูงสุด ในขณะที่สภาวะไม่ปกตินะครับ จะมีศาลเพียงชั้นเดียวเท่านั้น นั่นก็คือศาลทหารชั้นต้น โดยไม่สามารถยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาใด ๆ ได้ และองค์กรตุลาการสุดท้ายตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 นั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญ โดยศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคณะตุลาการทั้งหมด 9 คน ประกอบไปด้วยประธาน 1 คน และสมาชิกอื่นอีกไม่เกิน 8 คน โดยมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญนั่นก็คือ การพิจารณาพิพากษาและวินิจฉัยปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งหมด
สรุปสุดท้ายนะครับ สถาบันตุลาการคืออะไร สถาบันตุลาการนั้นคือองค์กรสาธารณะที่มีหน้าที่ในการวินิจฉัยข้อพิพาทเกี่ยวกับพลเมือง กิจการภายใน และอาชญากรรมภายใต้กรอบของกฎหมาย โดยแต่ละประเทศนั้นจะใช้ระบบศาลแบบใด ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบกฎหมายที่ประเทศเหล่านั้นใช้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าความรู้เกี่ยวกับสถาบันตุลาการจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ครั้งถัดไป สวัสดีครับ